Google ทำยอดขาย Google Pixel ทะลุ 40 ล้านเครื่องแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ smartphone กันบ้างนะครับ โดยล่าสุดนะครับ คุณฟรานซิสโก จิโรนิโม รองประธานบริษัทวิจัยตลาด IDC ได้เผยว่า Google Pixel smartphone จาก Google มีจำนวนส่งมอบทั้งหมดนะครับนับตั้งแต่รุ่นแรกเป็นจำนวนเกือบ 40 ล้านเครื่องแล้ว ซึ่งการเติบโตของ smartphone Google Pixel ก็เป็นไปอย่างก้าวกระโดด และปีที่ผ่านมานะครับจำนวนที่ส่งมอบก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2016 แม้ว่าจำนวน smartphone Google Pixel ที่ส่งมอบตลอดตั้งแต่เปิดตัวจะไม่สูงเทียบเท่า smartphone รายอื่นๆ อาทิ Samsung ที่ปีที่แล้วนะครับมียอดส่งมอบถึง 261 ล้านเครื่อง หรือ Apple ที่มียอดส่งมอบถึง 226 ล้านเครื่อง แต่ทาง Google นะครับสามารถรักษาการเติบโต ในขณะที่รายอื่นๆ ยอดขายเริ่มลดลง สำหรับหนึ่งเหตุผลนะครับที่ Google Pixel มียอดขายไม่สูงเท่าแบรนด์อื่นๆ นั่นก็คือการที่ Google Pixel นะครับนำมาวางจำหน่ายเฉพาะบางประเทศ และล่าสุดนะครับ Google ก็ได้เปิดตัว Google Pixel 8 และ Google Pixel 8 Pro ที่มาพร้อมกับชิปประมวลผล Google Tensor G3 รุ่นล่าสุดอัปเกรดประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิม โดยแบ่งแกนการประมวลผลถึง 9 แกนนะครับ ซึ่งมีแกนการประมวลผลหลัก Cortex X3 ความเร็วการประมวลผล 2.91 GHz จำนวน 1 แกน แกนการประมวลผล Cortex A715 ความเร็วการประมวลผล 2.37 GHz จำนวน 4 แกน และ Cortex A510 นะครับ ความเร็วการประมวลผล 1.7 GHz อีก 4 แกน
สถาปัตยกรรม
4 นาโนเมตร เท่าที่เช็คดูนะครับ คะแนนก็จะเหนือกว่า Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 2 เล็กน้อย หน้าจอ OLED ขนาด 6.2 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับ Refresh Rate อยู่ที่ 120 Hz RAM 8 GB ROM มีให้เลือกทั้ง 128 GB และ 256 GB ส่วนกล้องนะครับ ก็จะมีกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.7 พร้อมกันสั่น OIS สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับที่ 4K 60 เฟรมต่อวินาที และมี Gyro EIS OIS กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับจะมีความละเอียด 10.5 ล้านพิกเซล f 2.2 และให้แบตเตอรี่มาที่ 4,575 มิลลิแอมป์อาวรองรับชาร์จไว 27 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 18 วัตต์ ส่วน Google Pixel 8 Pro นะครับ ก็จะให้จอมาที่ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด 1344 คูณ 2,992 พิกเซล Refresh Rate 120 Hz RAM 12 GB ROM มีให้เลือกตั้งแต่ 128 256 และ 512 GB กล้องหลักนะครับ ให้ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รองรับระบบ Quad PD ทำให้การโฟกัสทำได้ดีกว่าเดิม กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล และกล้อง telephoto ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล สามารถซูม optical ได้ถึง 5 เท่า ติดตั้งระบบวัดอุณหภูมิของสีภาพ สามารถวัดอุณหภูมิของสีภาพได้อย่างแม่นยำกว่าเดิม ส่วนแบตเตอรี่นะครับก็จะเพิ่มมาให้ที่ขนาดความจุ 5,000 มิลลิแอมป์อรองรับการชาร์จไวแบบ 30 วัตต์ และการชาร์จแบบไร้สายที่ 23 วัตต์ สำหรับราคาของ Google Pixel 8 นะครับ ก็จะอยู่ที่ 699 US ดอลลาร์ ส่วน Google Pixel 8 Pro ก็จะอยู่ที่ 999 US ดอลลาร์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!